ก็แหลกซักขับมาตากแดดไปแล้วก็ยังเอามากินไปกินมามันพอมันเป็นกระเป๋าก็เลยไม่เอา เอาช่างมันเถอะไอ้สัส
เอ้ยพริกไข่ดาว
เดี๋ยวไป
อืม อร่อย
แล้วเราแล้ว
อ้าว
แล้วเรา
อร่อย
แล้วเราก็ไปถ่ายหาร้านที่มันอันอันนั้นอะที่
ปีกอง
อะไรกันเขาอ้วนอะ ตรงตรง
มุงมิง
ที่อะไร
แฟนมุงมิง
ตรงที่มันเป็นหญ้าหญ้าขึ้นมาเนาะ
หืม
ไอ้เหี้ยอะไรแบบหญ้าหญ้าขึ้นมาไง
ไม่ถ่ายตรงนั้น จะถ่ายกับช้าง
อ้าวมึงมีขายตรงนั้นมันสวยที่มัน
ฮอนก็คิม
มาก
ดูดูดู
เนี่ยนะเนี่ย
เอออันนี้อันนี้ของที่เรา
ดูที่ค่าผมชมพูเขาน่ารักมาก
เออ
ของผู้ใหญ่ของเราของเด็กน่าจะแบบร้อยห้าสิบกว่ามั้ง ใช่น่ารักเลย
อืม
จะซื้อฝาที่ฟ้าเหรอ
ไม่ฟ้าน่าจะอยู่ข้างมันบอกอันนี้มันอันนี้มันโอโซนน่าจะไม่ได้แล้ว โอโซนมันโตแล้วเนาะ
อืมมีแต่พี่ฟ้าที่ใส่ได้
นี่ได้ทั้งเซตเลยน่ารักว่ะ
เออเออเนี่ยเซ็ตน่ารัก
เออ ไปไป อันนี้เหมือนที่เราเรียนมาเลยว่ะ อีโวอีโว
อุ้ยร่มรื่นเนี่ยมึงความฝันแม่กูมึงความฝันแม่กูคือแบบนี้ เป็นบ้านของตัวเองเนี้ยร่มรื่นเนาะ
อืม
อืม เฮ้ยน้องหมาโอ้ยใช่แล้วน่ารักต้องดูหมาเลยว่ะ
เขาบินขึ้นเห็นไม่ใช่เลย นี่ที่เขาไปปล่อยตรงนี้เลย
ไม่มีตังค์เลยมึงเอาตังค์ให้ลุงไม่มีตังค์
Well, from there I got away, we stood the clay, the family went on the
เอา
the salary cut that me no set. What I come for the curve for the on the party on among the pit face of funny rich dance, but party fix the water are we hold me hand with me seven day, bet the party stay sun rocky road to top.
แต่ว่าเหมือน
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ หนึ่ง
ไอ้น่ารัก
ห่อนเนาะ
อืมน่ารัก
เงินสบู่ มันถ่ายเดี๋ยวไปนู้นเอา
อะไรถ่ายอะไรไม่ถ่าย
เออ
จะไปถ่ายกับช้างยังอยากคำว่าช้างอยู่
เข้าไปทีฮะดิ
มันคือเป็นเรื่องถ่ายตอนนี้เสื้อยาว
แต่น่ารักดี
เออ มึงกูเข้ามึงกูเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงชอบ มันแบบ มันคลาสสิกอะมึง
ถ้าเจอกระเป๋าแฮนด์เมดก็ดี
อืม
มึงชอบมาก
ให้มึงซื้อให้กู
เอา
มึงกระเป๋าเนี้ยแพงนะเว้ย แต่ว่าชอบมากกระเป๋าเนี้ย อ๋อมึงเจอแคทร้านไม่เป็นไร เอาใบไหนกูส่งมาให้เลือก
โอเค
กูเลี้ยง
มึงร้านนี้น่ารัก ถ่ายรูป
มีข้าวเอาข้าวไหม
ไปละ
โอ้เมื่อกี้รูปเท่าไหร่อ่ะ โอเคนะเว้ย
เอ้า ไฟดูด ปีกล้องดมยาดม
ดึงงวงมันดิ
ไม่เคยมันไม่เคยเห็น
มันเป็นโรคเลยเห็นไหม
กูกูขอไม่กินนะขอฉันหน่อย
ลอง <laughs> อ่ะชิมชิมชิม อุ้ยผม
มากินไอเฮียอย่ามาใกล้มือขายาวอ่ะ
งำงำ
ยำยำ
อืมเทนมใส่อะ
ยำยำผมปิว
เทนมนะ
อุ้ยขิม ตัดให้เขาได้ปะ
ที่มาทางนี้ตัวเจ้าพี่ ทางนี้เจ้า
เร็วๆเลย
เอ๊ะอันนี้มันมาโดแน่
โอ้
เขาเกิด
โอ้
ไปถามมันนิดนึง
น้อง
มันเป็นพันอะไรวะ
อ่ะกินนี่ เออ หยอกไม่ใช่อาหารหมา
เดินลงไปก่อนเลยรถมาเด้อ เอ้า
คือว่าเขาลากอยู่ เขาลากต้องไปแบบ
อยากให้แต่กลัวช้างคือหมายความว่าไง
เหมือนกันกลัวกลัวกูกลัว
เอ้ยกลัว
ต้องเตรียมกล้องไปของพี่นึงโอ้ใจเย็นๆ ต้องถึงมา
มือ
หืม
ว่าถ่ายกับช้างเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำเป็นเล่น อ่ะ
อ่ะพี่ก้องถือ
ขี่มึงกลัวเด้อ
ว่าไปไม่กลัว
ไปขิมเข้าไปคนแรก
เดี๋ยวก่อน
ฝา
ถ่ายเลยถ่ายเลยเร็วๆนี่
ตุยอ่ะ
มืดปะเนี่ยด้านเนี้ย
มืดมันมืดใส
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ใกล้ช้างหน่อย มุมนี้ได้มุมนี้ได้ ใกล้ช้าง
เดี๋ยวก่อน
เอารัวนะ
เดี๋ยวก่อน ได้ไหมพี่ก็เอามาใกล้ๆดิ
ได้
อันนี้เดี๋ยวก่อน
อยู่ฝั่งนู้นจะมืดหน่อย
มืดร้อนไงอ่ะมึงไปก่อนมึงไป
ไม่ไปกูกลัวกูจะไปกับมึง
เอามึงอะ
เออมาคู่เลยมาสามคนเลย
ใจเย็นนะเรา
หนึ่งสอง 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 น่ารัก
ก็มาหันกวางเลยบ้าง
คิมคิมถ่ายข้างๆให้หน่อย
มันก็ไม่ได้ใกล้
ถ่ายข้างๆอะไรอ่ะแบบเนี้ย
ว่า
น้อง
เอาอันนี้ออกได้ไหมเหมือนเป็นหมอเลยวะเอาจริง
ยังไม่อิ่มเลยเหรอ
เหลือไว้
โอ้ยมีหลายตัวเลยคิม เป็นฝูง
อืม
อุ้ยอุ้ยน่ารัก
ลองลองจิ้มโกง พี่คะเดี๋ยวเก็บอันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ฝนตก ร้อน ผู้ไม่เห็นเห็นปะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่หรอก ไม่แต่ถ้าถ้าไปอยู่ถ้าไปอยู่ข้างล่างอันตรายนะ
เริ่มสว่าง เอาเอาเอาที่กระเป๋าหนู ดูเหรอ เซ็งว่ะ อุ้ยสวย สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ดียัง
ไม่รู้ว่าดีไหม
เอาไปนั่งดีเอง
อืม
อ้าวเอาอันนี้ก็ขาว อันนี้ดีกว่าเนาะ
อ่า
อันนี้เนาะ
โอเค
อืม กินก็หมดเด้อ
ไปไหนต่อให้เอาหมู เดินไปหมูอยู่ในนู้น
เนี่ย
เอาลูกออมมา
อยากกินเหรอก็ซื้อดิ ไม่พักคนไทยน่ากินจัง
อืม
มึงไปหาไส้กรอก
คิมนี่นี่คิมไส้กรอก ลดราคาเออสันกรอบเนี่ยไก่กรอบเนี่ยไปตรง
อันนี้ไง ยี่ห้อนี้ที่พี่เขากิน
เอ้ย บี เค เนี่ยแหละอร่อยอืม
เนาะ อันเดียวพอเนาะ
เออเออเออ
เออไม่กิน
เดี๋ยวขอ
กินหมูไม่ต้องมีพวกนี้เยอะเยอะอะ
ไป
ไปเอาหมูต่อ
อ๋อมันเป็นเป็นอะไรก็ มันจะเป็นหม้อแบบ
แต่หม้อไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะ กินไปชิวๆเนาะ
อืมอืม
อันนี้สันนอก เนาะก็สามชั้นเนาะสามชั้นแล้วก็สันนอก
อืม
สันคอก็อย่าง
กินมาสั่น
<laughs>
ก็เอาเนื้อก็ตัด
อยู่
เพราะสามก้อนลดราคาเหรอ
เออ
เอาไหม
มันพอไหม
ชาบูน่ากินเนาะ เนาะ
อ๋อที่มันไม่ดำๆ
เนี่ยซื้อไปใส่
คือเนี่ย สิบซอง กินรสอะไรอ่ะรสมาม่าต้มยำเหมือนเดิมไหม เอา
โอ้หายไปไหม
เออไหนอ่ะ อันนั้นอยู่ไหนอ่ะต้มยำน้ำข้นอ่ะ
อ๋อ
บัตรไม่พอค่ะ
กินใช่ไหม
เดี๋ยวกดตังค์ด้วย
ไอ้กับ
มหกรรม อืมอีอ้วน
เจอได้ ที่ไหนไม่รู้
อีอีหิมตังไม่พอ
เอา
มึงตังไม่พอ
หุย
โอนได้ไหมวะ
ก็รออะไรละ
ว่าแชทเรา
จัดเลยเรา
เขียนรายงานส่งเสร็จ
เป็นเมน
เขียนรายงานส่งเสร็จ
เป็นเมนจ้ะกิ๊กกิ๊ก ไปซื้อมา จัดการ
คุณยาย
เอาหายไปแล้ว
คุณยาย
นี่นี่คุณยายอยู่ฝั่งนี้ หยิบมาก่อน
อืม
หยิบมา ช่วยถือปะ
เออได้อ่ะ มีโอริโอใส่ อืมเห็นไว้ระวังอืม
ไป คุณยายค่ะ สี่ขวดค่ะ ใส่ถุง อืม
สองร้อยห้าสิบ
เจ้า
ค่ะ
โอ้ยอีเหยิน
<laughs> โลกสุดๆ
อันอย่างที่หายไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หนูปกติ
ปกติอย่างวันนี้ มีอะไรล้างคอสักก็คู่แสบคอใช่ไหม
อย่างกูจะว่าจะแรกจะเอาหกแล้ว
เออกูก็คิดจะเอาหกแล้วมึงน่ะบอกสี่
พี่นี่บอกสี่
อือฮึ
ถ้ามันจะเข้าร่องอย่างไรวะ
อ่ะคือดังเลย
อย่างนั้นละ
นั่นแหละก็ไม่ให้
ไม่ได้วะ
ดังก่อนดังดังซี่ก่อน
นี่กูถามนะจ๊ะ
เอาละเอาละเอาละ
เอา
ต้องเห็นต้องเห็นมันจะเข้ามาของมันของแห้งเออไม่จะได้ก็ได้ให้มันออก
เออบะยาวบะยาว
แต่ก่อนตอนกูฝึกงานตอนนั้นคุยอย่างนี้ละ
เจ็บ ไหนสอนก่อน
เปิดคอนเปิดนมแลกตาซอย
โอ้ ยคุยกับมิงแล้วทุย
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังมันเลยเข้าล็อกของมันนะเนี่ยลองดังเข้าก่อนเนี่ยถ้า
ค่อยๆดี
อ๋อให้ล่องอีกิมมันเข้าล็อกอีกิม
ดังถูกไหม มันจะ เห็นไหมอันอันนี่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 
อืม
เห็นไหมตรงตรงเหลี่ยมเนี่ยกับตรงหัว
อืมอืมอืม
เห็นป่ะมันก็ตึงมันก็ตึงรุดได้
เอา อ่ะแล้วทำไมพี่ก็เปิดได้
อันนี้อันนี้อันนี้ ไม่อันนี้วีหมายถึงว่ามันรุดสาเหตุหมายถึงว่าการฝึกใหม่
อ่ะอ่ะเอามา อืม
แต่ถ้าเขา ถ้าเขาแบบมันจะพูดอย่างมาเองอะเนาะขิงนี่ยังก็ได้อีกก็ได้จะตรงหรืออีกก็ได้
ปิดเพลงแม่ง
มามา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ทำอย่างเงี้ยสัตว์เงี้ยแล้วมัน
ให้เขาทำให้เขาทำ
แล้วมันมัน
ก็
เอายืนยืนคุม <laughs> อย่ายืนคุม
ซื้อคนน้องมันจะซอยมาเปิดอ่ะ
เอายากว่ะ
เปิดตัว
มันไม่ง่ายบอกแล้ว
ก็กูฝึกงานอยู่เชียงใหม่เปิดเบียร์
ทุกทีเปิดแต่ช้อนอ่ะไม่ได้ว่ะ
กิน ช้อนได้เหรอ
ช้อนได้เปิดก่อนเถอะ
ช้อนก็เก่งแล้วตอนแรกนะ
อยากกิน อืม
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือยอมเป็นเมียน้อย แล้วหลังๆมาหลังๆมาเขาเริ่มผู้หญิงคนนั้นเริ่มเริ่มแสดงตัวเริ่มเริ่มเบ่งเริ่มเริ่มคูเขาอะ
เหี้ย นั่งนั่ง
เข้าใจไหมแล้วเขารู้สึกว่า อยู่มาหมดแล้วเขาอะมันยิงเมียน้อยมันคูไว้เนาะ
อืมอืม
อืม
แล้วทำ
แล้ว
อืมอืม
ไงต่อ
แล้วสุดท้ายมา
ยาไม่รู้
แล้วเมียเมียเขาก็เลยแต่เมียเขาจะย้ายย้ายมาอยู่ด้วยกันเมียเขาเป็นครูเลยนะ
อืม
อืม
จะย้ายมาอยู่ใกล้
เอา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  เบียร์ไปหมด